สวัสดีค่ะ มีผู้บ่าวหล่อหล่อ มักกันคุยกันมา ระหว่างที่คุยกันได้ 3 อาทิตย์ เขาบอกเลยว่า เขาน่ะอยาก เขาแบบว่ามองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง เขาบ่เล่นเด้ว่าซั่น เพราะว่าตอนนี้เขาอายุ 40 แล้ว ผู้ชายคนนี้บ่เคย ตามที่เขาบอกนะ น้องว่า ตามที่ผู้ชายบอกก็คือ ไม่เคยมีลูกมีเมีย เป็นผู้ชายสัญชาติอเมริกา บ่เคยแต่งงาน แล้วเขาก็อยากได้ลูก เขาแบบ เขามักประเทศไทย เขาฮักเมืองไทย ชอบเมืองไทยมาก เขาเคยมาเที่ยวไทย เขาเคยมาเที่ยวไทยสองเทื่อ แล้วเขาก็รู้สึกว่า โอ๊ย เมืองไทยนี่แบบว่า ผู้คนก็เป็นมิตร ดีทุกอย่าง แล้วก็เขาก็ว่า ก็ถามเขาเนาะว่า คุณมาเมืองไทยตั้งสองเทื่อแล้ว แบบว่าสองครั้งแล้วจั่งซี้ว่า มันเป็นไปได้บ่ที่ว่าคุณจะบ่มีผู้สาว คุณจะบ่มีไผ เขาเลยบอกว่า เขายังบ่ถูกใจไผแหม เขาบอกว่า เขาหาแต่ว่ามันบ่ถูกใจ เขาก็ว่าแค่ไปคุยไปกินข้าวแล้วก็เขาก็บอกได้ว่าเขาบ่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงไทย หมายถึงว่ามีนอนนำกันจั่งซี้นะ ข้อยเว้าลงหลายบ่ได้เด้อ คลิปข้อยสิไป ทีนี้พอคุยกันได้ 3 อาทิตย์ เขาก็เริ่มแบบว่าวางแผนกันแบบว่า น้องว่า คือแบบว่าบ่หายแหม สม่ำเสมอ ดูแลดี แบบทักไปยามใดก็คือตอบ แบบเขาสิตอบแชทเร็ว แล้วก็ส่งเงินแบบขอเลขบัญชีน้องเลยว่า ฉันจะส่งแบบว่า ซ่อยค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ น้องก็ส่งมาให้ ทีแรกน้องว่า คือเทสระบบ ส่งมาให้ก่อน 5,000 เอ้า ได้เงินดีเว้ย มันก็บ่ถึงห้าดอก 4,000 กว่านี่นะ ก็เลยว่า โอ้ ใจดีใจป้ำ บัดเจ้าของก็ เอ้ย เขาให้เงินเนาะ หมั่นคุยเด้บาดนี้ กะคุยกันระหว่างนั้นที่เขาทันได้มานะ กะวางแผนกันว่าจะมีครอบครัวจั่งซี้ แล้วเขาก็ส่งมาให้เรื่อยเด้ น้องก็ว่าส่งบ่เกินหมื่นเด้ ก็ส่งให้ ส่งให้ ก็จนว่าช่วงเวลาหนึ่งว่า เขาว่าเขาจะมาไทย ทีนี้เลยถามว่าน้องอะอยู่ไส น้องอะอยู่กรุงเทพฯ แต่ทีนี้เขาบอกว่า เขามาน่ะ เขามากับหมู่ หมู่เขาอะบอกเขาว่า หมู่เขาจะลงไปเที่ยวทะเลทางใต้ก่อน เขาก็เลยว่าเขาขอแบบเวลาแบบว่ามันจะเป็นวันเกิดหมู่นำ หมู่ฝรั่งผู้ชายอะที่มานำกัน เขาเลยบอกว่าเขาขอไปเที่ยวกับหมู่ก่อนจัก 3 มื้อ คือเขามาฮอดสนามบินปุ๊บ เขาจะไปภูเก็ตเลยแหม แล้วเขาจั่งสิขึ้นมาหา ทีนี้เจ้าของก็บ่พอใจอยู่ล่ะ แต่ว่ามันก็เว้าบ่ได้เนาะ เขาก็ส่งตั๋วส่งหยังมาให้เบิ่งเด้ว่านี่เขามาอีหลีจั่งซั้นจั่งซี้ พอฮอดมื้อ หลังจากที่ว่าคุยกันได้ 5 เดือนเด้ บัดนี้เขาก็มาอีหลี มากับหมู่ เขาก็ถ่ายรูปให้เบิ่ง ก็มีฝรั่งอยู่นำกันนำหั้นสี่คน เป็นผู้ชายหมดเลย เขาก็ให้เบิ่ง เขาก็โทร แบบพอเขาฮอดสุวรรณภูมิ เขาก็ซื้อซิมซื้อนี่ ก็โทรให้เจ้าของเบิ่งว่า เออ เห็นกันแล้ว โอเค เขาไปเที่ยว แล้วเขาก็แบบว่าอัปเดตให้เบิ่งตลอดเด้ ก็เขาไปไสเขาก็บอก แม่ก็คิดว่า เออ เขาจริงใจกับเจ้าของเว้ย ครบ 3 มื้อ เขาบ่มา เขาก็เลยบอกให้เจ้าของน่ะว่า สิลงมาหาเขาบ่ เขาสิจ่ายค่าตั๋วค่านี่ให้ ให้ลงไปหาเขาเลย เพราะว่าเขายังแบบว่ายังอยากสนุกกับภูเก็ตอยู่นี่แหม เจ้าของก็เลย เอ้า ไปก็ไปเว้ย เพราะว่ามันคุยกันมาโดนแล้วก็คิดว่าเขาจริงใจกับเจ้าของระดับหนึ่ง เพราะว่าค่าใช้จ่ายเขาก็ให้ทุกเดือนเนาะ เขาก็ให้ คุยกัน 5 เดือนนี่เขาให้ตลอด ให้ตลอดแหม 3-4 อาทิตย์เขาก็ให้ทีละ 5,000 6,000 จั่งซี้นะ ก็เลยว่าเขาอะมักเจ้าของ ลงไปหาเขาเลยเด้ เขาก็จองตั๋วให้ เจ้าของก็ไปเลย ก็คือบ่เข้าถ้ำเสือมันก็บ่ได้ลูกเสือแล้วเนาะ พอไปฮอดก็ไปพ้อ ก็มีหมู่เขา หมู่เขาแบบว่าเขาก็มีผู้หญิงแบบว่าที่ทำงานกลางคืนน่ะ ก็มาก็ไปจั่งซั้นกันทุกคืน แล้วก็น้องเลยว่าอยู่นำกันน่ะ ก็มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็เขาก็บ่ป้องกันเด้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้ เขานี่มักน้องหลาย มักแบบว่าน้องสเปคเลยนะ แบบเขาอยากได้ลูก เพราะว่าเขาอายุหลายแล้ว คือเขา 40 นะ เขาคิดว่าเขาอายุหลาย มันเป็นวัยที่แบบว่า มันหลายแล้วที่แบบต้องฟ้าวเอาลูกแล้วต้องมีลูกแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยแบบว่าบ่ป้องกัน เจ้าของก็ เขาจริงใจเนาะ ว่าเขานี่บ่มีแบบ มันคุยกันมาโดนแหม บ่มีพิษบ่มีภัยหยัง เขาฮักเจ้าของ เขามาจั่งซี้อะ แทนที่เขาสิสนุกกับหมู่ เขาสิไปตะลอนตะลอนแบบว่ายามกลางคืนน่ะ เข้าไปในผับนำกันน่ะ ผู้บ่าวเจ้าของนี่อยู่กับเจ้าของนี่ นั่งก็นั่งนำกัน แต่ว่าคนอื่นนี่ เขาก็เอิ้นแบบนั่งกับสาวบาร์นั่งกัน ผู้บ่าวเจ้าของก็บ่มีแบบว่า เจ้าชงเจ้าชู้ ก็อยู่แต่กับเจ้าของซี้นะ แต่ว่าก็อยู่ในกัน แล้วก็ไปเที่ยวนำกัน ไปไสก็ไปนำกัน บัดนี้น้องเลยว่า พอมื้อประมาณมื้อที่สี่ น้องเริ่มเป็นแบบว่าแสบๆ แหม แสบอันนั้นล่ะ อีนางน้อยล่ะ เป็นแสบๆ แล้วมันเป็นอาการแบบว่าคัน แล้วก็มีตกขาว น้องก็เลยว่า เอ๊ะ มันแปลกแล้ว แล้วไปเยี่ยวไปหยังซี้ก็แสบ ตกขาวก็หลาย น้องก็เลยถามผู้ชาย ผู้ชายก็เลยว่า เฮ้ย แบบว่า เธอ ผู้ชายเว้าเด้ว่า มันจะใกล้จะเป็นแบบว่า เธอใกล้จะเป็นประจำเดือนบ่ มันเลยเป็นจั่งซี้ เอ้า น้องก็เลย เออ อาจจะเป็นได้จั่งซี้นะ ก็นอนนำกันก็คือบ่ได้คุมบ่ได้หยังอีกแหม บัดนี้ก็ ประมาณ เขาอยู่นี่ อยู่นำเขานี่ ประมาณ 10 มื้อ มันเริ่มตกขาว มันเขียวแหม มันบ่ขาวแล้วเด้บัด มันเป็นตกเขียวแล้วเด้บัด ก็เลยถามเขาอีกแหม บัดนี้ผิดกันแหม ผิดกันแบบว่าผู้ชายแบบว่าก็โวยวายแบบก็ผิดกันแบบเขาก็ไปแหม เขาก็ไป เขาก็บ่นี่ เจ้าของก็นำไปง้อเขาเด้ บัดนี้ โอ้ ข้อยสิเว้าบ่ได้ เขาสิเว้าอันนั้นมาอีกอันหนึ่งอยู่ เขาสิเว้า คลิปข้อยสิปลิวแหม เดี๋ยว เว้าบ่ได้ดอก แต่ว่าตัวนั้นของเขาอะน่ะ มันเป็นสีออก มันเป็นออกสีแบบน้ำตาล น้ำตาล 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 แล้วก็มีกลิ่น เจ้าของก็เลย เอ้า พอกลับผิดกันไปง้อกันนี่ ก็มาคืนดีกัน แล้วก็นอนนำกันอีกแหม บาดนี้ก็แบบเจ้าของก็เลยแบบว่า เทิงเจ้าของแบบนี้ว่า มันแบบมันคันแหม มันคัน มันคันแล้วมันก็มีกลิ่นแบบคือจั่งมันเน่าเลยแหม เจ้าของก็เลยบ่ได้ เจ้าของเลยสิไปหาหมอ เจ้าของก็เลยบอกผู้ชายแล้วขอเงิน ผู้ชายก็เลยว่าเจ้าของเรื่องมาก ผู้ชายก็เลยแบบว่า ถ้าจั่งซั้นก็แบบต่างคนต่างไป ผู้ชายก็ไปกับหมู่เลยเด้บัด ผู้ชายก็ถิ่มเงินไว้ให้เจ้าของ 10,000 ผู้ชายไปเลยแบบว่า บัดนี้ก็บล็อกเจ้าของทุกช่องทาง เจ้าของก็เลยไปตรวจ ไปตรวจโรงพยาบาลเอกชน น้องว่าเสียประมาณ 2,000 กว่าบาท ปรากฏว่าเจ้าของติดโรค HPV ติด HPV ตอนนี้ เพิ่นก็แนะนำให้ตรวจเลือด แต่ว่าตรวจเลือดนี่ ผลเลือดมันก็ยังว่าเป็นลบอยู่ ก็เลยเขาก็แนะนำให้ตรวจซ้ำอีกแหม แต่ว่าเป็นโรคอะติดโรคแน่นอนเลย เจ้าของก็เลยว่า อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไว้ เพราะว่าเขาอะ ย้อนว่าเขาอยากมีลูกกับเจ้าของ เจ้าของนี่ก็มักเขาหลาย เพราะว่าเขาให้เงินใช้ ก็เลยคิดว่าเขาฮักเจ้าของ แล้วก็เชื่อใจเขาว่าเขาอยากมีลูกกับเจ้าของ แล้วก็คิดว่าเป็นแฟนกันแหม คิดว่าเป็นแฟนกัน มันก็จะบ่มีหยังดอก ก็คิดว่าเพราะว่าเขาหล่อ เขาหล่อ เขาหน้าตาดี ก็คิดว่าแม่นเขาสะอาด เขาปลอดภัยจั่งซี้นะ ก็เลยไปหลงมีล่ะ น้องก็เลยมาเตือนไว้ว่า อย่าให้พลาดคือน้อง ตอนนี้ก็คือน้องรักษาอยู่เด้ แล้วน้องว่าค่ารักษาก็แพงตอนนี้ ก็รักษาแล้วก็รอไปเจาะเลือดซ้ำ เจาะเลือดซ้ำแหม นั่นล่ะ ก็ยังบ่ได้วางใจแม่นว่าเจ้าของสิเป็น HIV บ่ แต่ว่า HPV นี่ติดแท้ HPV คือหยัง คือแบบว่าเป็นโรคแบบหูดหอน หงอน พวกหูดหอนไก่จ้ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่ ไปฉีดยานี่แหละ กำลังรักษาอยู่ แล้วน้องก็แบบว่า น้องก็งด น้องก็งด บ่ไปมีเพศสัมพันธ์กับไผเด้ เพราะว่าบ่อยากแพร่เชื้อ ก็รักษาตัวเจ้าของอยู่ล่ะ ก็มาเตือนกันไว้ว่าผู้ใดมีหยังกับฝรั่งแล้วสดน่ะ ระวังดีๆ มันสิเจอแจ็คพอตคือน้องเด้อจ้า เอ้า ก็เอามาเตือนกันเนาะจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อจ้าเด้อ อย่าเห็นแก่เขาหล่อว่าซั่น เอ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ